สวัสดีค่ะ พบกับมาดูกับปาล์มนะคะวันนี้เราจะพาไปดูที่ดินใกล้ภูเขาอำเภอบ้านไร่นะคะคุณผู้ชม เป็นโฉนดเอกสารสิทธิ์นส4จค่ะ เนื้อที่นะคะมีทั้งหมด 35 ไร่ค่ะ แบ่งขาย 25 ไร่นะคะ หรือว่าจะซื้อทั้งหมด 35 ไร่ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมตามภาพนะคะ ราคา 125,000 บาทต่อไร่เท่านั้นค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ มีถนนผ่านสองด้านนะคะ ด้านหน้าตรงเส้นสีแดงเป็นถนนหลักค่ะ ผ่านด้านหน้าแปลงนะคะ แต่ว่าจะมีหนึ่งแปลงของคนอื่นกั้นอยู่นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นถนนลูกรังค่ะคุณผู้ชม ผ่านด้านหลังแปลงนะคะ นี่ค่ะ จุดสังเกตนะคะ มีต้นไม้3ต้นค่ะ อยู่ที่ด้านหน้านะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของแปลงเราค่ะ อันนี้เป็นที่ติดถนนที่กั้นอยู่นะคะคุณผู้ชม จากทางเข้าไปประมาณ 60 เมตรค่ะ เราสามารถซื้อเป็นขอเป็นทางเข้าได้นะคะ ประมาณ 1-2 งานค่ะ เพื่อสร้างเป็นถนนเข้าจากถนนใหญ่เข้าไปที่ของเราได้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของแปลงเรานะคะ เป็นที่วิวภูเขาล้อมรอบค่ะ มีเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าค่ะ ส่วนน้ำประปานี่สามารถต่อจากแปลงข้างๆได้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ถ้ามาดูสถานที่จริงนะคะ จะเห็นเขาสวยๆค่ะ คืออากาศดีมากค่ะคุณผู้ชม ห่างจากจุดชมวิวลูกโล่ 4 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนน 333 5 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากอบต.วังหิน 6.2 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตลาดกาลุงแค่ 17 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากหุบป่าตาด 25 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากกรุงเทพมหานคร 233 กิโลเมตรนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ วิวภูเขาล้อมรอบนะคะ ถ้าใครหาที่สำหรับเพาะปลูกแล้วก็อยู่อาศัย ที่นี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าน้ำดีดินดีค่ะ นี่วิวจากมุมสูงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อ 097-217-0171 หรือแอดไลน์ ID @sv4289 ปาล์มนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ